น้องหนึ่ง
หลังไหนวะมันโดนงัด
น็อก
เปลี่ยนไกลอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆไม่ไกล
เฮ้ยน็อกสอง
เอ้ยสวย
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100%ต้อง Top Up Gamer ครับ
The team. Number 2, leave the team.
ตรงเขานี้แหละ
Number 4, leave the team.
เนี่ยมี AK เต็มเลย ใช้ไปก่อน ดูดิน้องต้นหนึ่งเขาไปยิงไอ้ต่อยกันเลยวะ ขอได้สไนด์ทีดีวะ
สไนไงไอ้สัตว์ เออ กูเดี๋ยวจะเชื่อมันลงฝั่งนู้นใช่ป่ะ
ไม่รู้
ที่มันลงฝั่งนู้นนี่
ไม่รู้ตรงไหนอะน้องชายน้องชายเห็นเปล่า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นลงฝั่งนู้น
ไปเลย ลุย
Marking target location.
เห็นละ
Marking target location.
โดนสองนัดโดนไปสองนัด เข้าขมับข้างซ้ายเข้าขมับข้างขวา
ว่าไอ้สัตว์ แบบว่าใส่คำว่าขวาว่ะเฮ้ยเออเอาเอาว่าเอา
โดนไปสองนัด แถวนี้แหละ ลงไปข้างล่างแล้วมั้ง
เฮ้ยใครบินวะ เฮ้ยหลัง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 
Down.
กูว่าแล้ว เชี่ย
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
Marking target location. Marking target location.
กูไม่มีหมวกเลยเฮียแม่งฉลาดเลยข้างบน
น็อก มาดิ
บนหัวกูอะ ใครเช็ควะ
เออ
Down.
เฮ้ยเอ้าโอ้เช็คไอ้ทิวนะกู
หมดแล้วมาดิมาดิจะมีสองตัวมาดิ
เออไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย
มาดิ ฝากดูแลไก่เบอร์สี่ ไม่เอาเลยอะเราอะ
ไอ้บอลโดนยิงหลังไอ้สัตว์
น้องต้นหนึ่งไม่เอาเลยเราอะ
ไม่เอาเชี่ยอะไรก็กูมาไงมันเช็คไง
ใครเช็ค
ไอ้ตัวที่มึงยิงไงมันเช็คไม่เห็นนะ กูจะขึ้นเช็คตามไอ้สัตว์แม่งยิงก่อน
มันกดหาเดนวิ่งหนีไปทางซ้ายเว้ยเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่เช็คอะที่ยิงไอ้บอลนะตัวคือตัวที่เช็ค
เนี่ย M4 เนี่ยมาเอาดิจะได้ไม่บ่นเนี่ยไปเนี่ย M4 เนี่ย
Got an enemy.
เฮ้ยกูเจอ M4 แล้วว่ะ เฮ้ยเจ๊
ก็มาให้เราไงเมื่อกี้
สาไล่มารับแน่นอน
สาหร่ายมารับอะไรรออยู่สาหร่าย
เฮ้ยไม่ใช่สายลุง
ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเอาคุณสามมาเอาคุณสามมา
ยูโบฟาร์มยูโบฟาร์มยูโบปะล่ะ ไม่เอามีแล้ว ไอ้เหี้ยมีคนนี่หว่า
ไหน
กำลังมาเก็บไอ้รอบกำลังมาเก็บไอ้รอบ
จริงเหรอ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเออ
แป๊บนึงกำลังวิ่งไปใจเย็น
เฮ้ยไม่ใช่มันอยู่เมืองอ๋ออยู่ในเมืองสินั่นแหละแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกู แม่งมันไปเก็บมาแล้วนี่หว่า
บอกแล้วมันต้องมีอยู่แล้วคนอ่ะ
กูชิดนะ รอเดี๋ยวกูรอ
จะผมไปโผล่ทางกำแพงขวา
อยู่หน้ากูเนี่ย
กำลัง เลาะอยู่
อยู่หน้ากูเลย เต็มเลยวะ ไอ้เชี่ยมันไม่ยิงบอทด้วยนะ
มาเข้า
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวมันไม่ยิง
Marking target location.
ไอ้เชี่ยไม่เห็นกูวะ
ผมเห็นมัน
เฮ้ยไม่น็อกอ่ะ ไอ้เชี่ยเหลือจะเชื่อโอ้โห
น้องหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เฮ้ยตีที่หนึ่งเว้ย
เออน้องหนึ่งแล้ว
S16 ว่ะ
อยู่ไหนอีกอะ มีอีกปะ
อยู่ในบ้านในเมืองนี่แหละในเมืองนี่แหละมี
Marking target location.
นี่ตรงนี้มีตรงนี้มี
Marking target location.
เฮ้ยหน้ากูอ้าวโห ไอ้สัตว์
Bought an
ไม่ทันวะไอ้บอลมาแล้วกูโดนพอดี
ชุบได้ปะ
หน้าชุบเพื่อนมันวะ บอลไม่มีชุบกูหน่อยเออ อยู่ตรงที่ mark อะทิว
เห็นแล้ว
บอลมียาปะวะ
มี
คอนดิ โหมึงโยนใส่ไปสามอัน
มันไม่ออก
<laughs> เดี๋ยวกูปั๊มก่อน
บ้านผมบอกว่า เฮ้ยบ้านผม โอ้โหเย็ดเป็ด
เดี๋ยวปั๊มยาอยู่
หน้าพี่เลยเนาะ สวยดิเอาดิเอาดิฆ่ามันสวย น้องชาย พี่เข้าไปในนี่ดีกว่าตรงนี้ปลอดภัยกว่า มาบ ใครมียาปะทิ้งยาให้หน่อยดิยาหมดแล้วว่ะ
ไม่มี เริ่มหมดอย่างไอ้ตี้ยังไม่หมดนี่
ใครเก็บยาไป
มาแล้วนี่หว่า มาแล้วนี่หว่าเฮ้ย ใต้ตีนเหรอ
ข้างหน้าคุก
บนเขาดิ
Is down.
ไอ้เหี้ยยิงจากไหนมาวะ
Marking target location.
คุยอะไรอะมาดิพวกมึงอะ ตรงหน้าไอ้บอล ตรงศพไอ้บอลเลย
Is eliminated. Please pick up my respawn point.
โอ้ยเชี่ย
Thanks.
น็อกป่ะ
มาน็อก
มีตัวหนึ่งตัวไกลตัวไกล
เดี๋ยวตัวหนึ่งตัวท้าย
ตัวไกลตัวไกล
ตัวเดียวตัวเดียวเหลือตัวเดียว เป็นคุณตี้ปะเนี่ย
ที่เดียวกันอยู่นี่อยู่ตรงนี้
Marking target location.
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวช้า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 ต้องช้าแล้วบาเรีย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 
เฮ้ยยิงตรงไหนอะเดี๋ยว ยิงตรงไหนวะ
บนเรือมีคนอีก เชื่อกูเหลือจะเชื่อ
ไอ้เชี่ยคุณตี้
ตัวนี้หายไปไหนแล้ววะ
ไอ้เชี่ยตัวเมื่อกี้ไปไหนวะเออ
โอ้โหถอยก่อนเถอะ
บนเรือแม่งก็ยิงจังเลย กูจะไปเก็บศพไปบอลก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่น
เออ
ไอ้เฮียไอ้ทิวอยู่ตรงนี้ตรงศพไอ้บอล
ใคร
มันมาเก็บแล้วเนี่ยมันมีคนวิ่งมา
เออ
ตายที่นี้ตาย เดี๋ยวเก็บศพบอลเก็บศพบอลละ
เก็บแล้ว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  นี่พี่มันมีออฟ
เดี๋ยวใจเย็นเด้อ มัน เยอะเกินไป
Please head towards respawn location.
ใครบินมาเต็มเลยวะ
ไม่รู้เฮียตอนเนี้ยมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
Please head towards respawn location.
เดี๋ยวไปชุบพี่บอลก่อน
อ๋อบอท เออ ชุบเลยชุบเลย
มีออฟไม่อยากวัดเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งหมวกสี่แล้ว
ก็รอ
บนเรือแม่งยิง flare กันเว้ย
ไปไหนแล้ววะทิว
สองตัวเลย เสาตัวออฟตรงไหนไม่รู้
นี่ไงโดนหัวไปอีกนัดโดนหัวไปอีกนัดดิเสาเรือกระโดงเรือตรงกลาง เดี๋ยวสัตว์มาดิวัดอีกปะล่ะ วัดอีกปะล่ะ วัดอีกเปล่า
ยิงยากว่ะ
Spot an enemy.
มันโดนหัวสองนัดแล้วนั่นน่ะหมวกมันแตกแล้วน่ะ
มุมผมมองไม่ค่อยดีพี่ต้องรับหลังด้วยหลังมันมาเนี่ยพี่เอาในเมืองก่อนดิ น้องหนึ่ง
หลังไหนวะโอเคโอเค
ในเมืองเราอะ
โอเคโอเค ไอ้ที่เราเอาในเมืองเนี่ยโดนจะโดนทั้งหลังบอกว่าไม่โดนหรอวะ เดินเปิดข้างๆก็ไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย ตีเรือแม่งไม่จบแน่
มีฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นมีไอ้นี่ห
Spot an enemy.
ุ่นยนต์
จอดตรงหุ่นยนต์ตรงหุ่นยนต์มีตัวหนึ่งข้างล่างชั้นล่างอ่ะ
บนนี้มีอีก
Marking target location.
ต้องเอาตีหุ่นยนต์แหละเฮ้ยมันงัดโดนใครงัดมันโดนงัดมันโดนงัด
น็อก เจเคสะบัด
มีหลายไม่หลายตัวนะมีหลายตัวนะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
บาเรียแล้ววะชุบเพื่อนอยู่
Marking target location.
ชุบแล้วแหละป่านเนี้ยชุบแล้วเพราะมันบาเรียเมื่อกี้ เจ้าหุ่นยนต์แม่งเลยสัตว์กูว่า
ไอ้เฮียจงเรือไม่จบกับกูจริงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยชั้นนี้ชั้นสอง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 
Is down.
ด่านฟ้าด่านฟ้า
ชั้นสองน็อกชั้นสองน็ อก
Spot an enemy. Is down.
เฮ้ยชั้นสองอีกตัวได้เจ็บแล้วชั้นสอง ชั้นสองอยู่นะเจ็บแล้วนะ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
โอ้ยเฮียมันขึ้นหุ่นยนต์เฮีย
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
หมดยัง
ยังแค่น็อก ชุบได้นะมีที่ชุบเก็บเหรียญยัง
เก็บเหรียญกายยังไม่เก็บโอ้ยไอ้เฮียมันมาแล้วไอ้ตีเรือ ตีเรือเข้ามาแล้ว
เหรียญเก็บแล้วเหรียญเก็บแล้ว
ไม่ขาดเหรียญกายเหรียญกายไม่ได้เก็บ
ของ
สัตว์เยอะจังวะ
ยิงไปชุบก่อนแม่งเลย ฝากเก็บเหรียญน้องหน่อย
เออไปชุบเลยเดี๋ยวไปเก็บเหรียญกายให้เออ
เหรียญกายอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆไม่ไกล
เฮ้ยน้องสอง
ไปสวย ตอนนี้โดนว่ะ ซ้ายก็มีอีกโหเยอะเกิน
บอลเอาหน้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวชุบก่อนดีวะแต่ซ้ายมันมีคนอ่ะ
เล่นก่อนต้องเล่น
ชุบเลย
ชุบได้เหรอวะหน้าด้านชุบเหรอ
ไม่มียา
เฮ้ยเล่นก่อนเล่นก่อน มันน็อกสองแล้ว
ไอบอลไม่มียาบอลเลือดไม่เต็มไอบอลค้างไอตัวบอลมึงค้างไอตัวมึงค้างเมื่อกี้ สายบนยิงตรงหินนะ ชุบแล้วชุบแล้วนะอยู่ในบาเรีย
Is eliminated. Please pick up my respawn. Thanks.
โอ้สามตัวเหี้ย
ความหวังหมู่บ้าน
เชขึ้นไปข้างบนเนี้ย UMP เว้ย ตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงเนี้ย หัวหลังหลัง เออตัวเดียวสุดท้ายแล้วปั๊มยาก่อนได้ ตัวไกลตัวนี้อยู่ไกล
ไม่มีสามตัวพี่ ตรงเนี้ย ใกล้ๆผมอะ
ไม่ เอาตัวไอ้ตี้เนี้ยเหลือตัวหนึ่งตัวไกลอ่ะ
เห็นละ
มันเข้าหมดแล้วเปล่าวะ
แถวเนี้ย
คนละตี้นะอันนั้นคนละตี้นะขวามืออ่ะบนหัวมึงอ่ะ ขวามือบนหัวมึงน่ะ น่ะข้างหน้ามึงเลยนะเออ
อ๋อแล้วไอ้พวกนี้หมดยังอะ
ยังนี่ไง เนี่ยคนละตี้นี่คนละตี้
เอาสามไอ้พวกนี้ก่อนเลยปะ มันแค่น็อกนะ
เออ ยังไงไง หมดตีนี้หมด เดี๋ยวตีซ้ายแหละสามคนสุดท้ายน่ะตีนั้นน่ะ
สามเลยเหรอ
เออสามเลยโอ้โหก่อสร้างอย่าไปหยอกอย่าไปหยองดิ
หย่องบ้านมันเข้ามาช้าขึ้นมานี่หน้าแหกเลยนะเว้ย
นี่ไงซ้ายซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่ง น่ายิงแล้วเนี่ยไม่น่าปลา ตัวหนึ่ง ไกลตัวไกลไกลตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเขาอยากไปเอา
มึงเอาตัวใกล้ก่อนมันตก มึงเอาตัวใกล้เว้ย มันมีตัวใกล้ตัวหนึ่งอะ
เอาเว้ยจะเอาไฮไลท์หรือเอาคอนเทนต์
หินหินหินข้างหน้าหินข้างหน้า เล่นหินข้างหน้าได้ที่เชี่ยมันกลัวมันกลัวไอ้เหี้ย2-1กลัวเฉยเลยสัตว์ ไม่เหมือน เสียงใครวิ่งวะ
ไม่มี
บั๊กเหรอ
อืม นะครับผม
ขวาขวามาแล้วเออ
เอาเหี้ยกดผิด
จ้า บนหัวบนหัวนั่นแหละ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันเจ็บแล้ว เฮียลูกหมดโอ้
โอ้โห เฮีย
กูเหลือแต่เชื่อ
โอ้ยเอ้ยไม่น่ากดปั๊มเลือดเลย โอ้นึกว่าหลบพ้นแล้วเอ้ย เชี่ย แค่ damage 1,900เล่นพลาดนะเมื่อกี้แม่ง นึกว่าจะหลบพ้นแต่แม่งหลบไม่พ้น เต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วเรา ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับสวัสดีครับ